การเมืองนปชแดงทางแผ่นดินสสเวียงวรเชษฐ์สสบัญชีรายชื่อ เอาละครับเมื่อพร้อมแล้ว ซาว เปิดเพลง แล้วก็ขอให้พี่น้องทุกท่านร่วมร้องเพลงชาติไทยด้วยกันนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับเรียนเชิญครับ เป็นไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคนที สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ใช่ ใช่สู้หรือไม่ จริงนะ ให้สัญญาใจนะว่าจะไปด้วยกัน เอาละครับ พักผ่อนตามอัธยาศัยสนามแห่งนี้ เมื่อกับกิจกรรมจากเพื่อนถึงเพื่อนเราไม่ทิ้งกันเมื่อวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี้หัวใจของคนเสื้อแดงเรายังคงรวมพลังตั้งมั่นใช่ไหมพี่น้อง ยังยืนหยัดต่อสู้กับอำนาจเผด็จการใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นรัฐบาลที่มาจากประชาชนพี่น้องจะยอมให้มันจะล้มจะไล่หรือไม่พี่น้อง เสียงหวูดรถไฟความเร็วสูงหวูดรถไฟความเร็วสูง เพื่อกลบเสียงนกหวีดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย วันนี้เจ้าภาพ แห่งภาคตะวันออก ซึ่งนำโดยหญิงเหล็กของเรา คุณจุริพรสินทุไพร เสียงประเมินแสดงความกำลังแสดงความขอบคุณให้กำลังใจกับอัปเดตและก็โฟร์ชแนล ดังๆเสียงเสียงเสียง หยุดที่สถานีรถไฟด่วน โอ้โหนี่วินัยของปวิวมณีแจ่มครับ อะไรอีกนะฮะ คุณน้ำครับคุณน้ำครับคุณนิชนัน นี่คุณ
ลุงวงจากจังหวัดระยองครับพี่น้องครับ คนที่สองนะครับ คนคนนี้ไม่ธรรมดา ลูกเป็นเสื้อเหลืองลูกห้ามยาไม่ยา